ปลูกต้นยอ ต้นยอนี่ก็สิปลูก ความหมายดีเด้จ้ะ เฮาเฮ็ดหยังก็สิมีผู้ยอง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอก ผู้ยองผู้สองย่อๆ ยิงๆ เพิ่นว่า ก็เลยนำมาปลูกหน้าบ้าน นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็สิไปปลูกต้นหงอนไก่อีก เอ้า พุทโธธัมโมสังโฆ นี่ย่อๆ ยิงๆ มื้อนี้ ให้โชคให้ชัยเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปปลูกต้น ตกลงมาอีกแล้วจ้ะฝน ต้น ปลูกได้แต่ละคราวก็ตกลงมา <laughs> จ้ะ บรรยากาศดีๆ จ้ะ ฝนน้ำสิท่วมถนนละ ฝนตก ถนนหนทาง โอ้ย ทุกอย่างก็สดชื่นเนาะ สดชื่นมากๆ เบิ่งปลาจ้ะ เบิ่งปลา เบิ่งปลา ปลาก็มาเล่นน้ำจ้ะ โอ้ย มีความสุขคักแน่เนาะ ทุกอย่างสดชื่นไปเบิดจ้ะ ดอกกุหลาบไปนะ ดอกกุหลาบถืกฝน งามงามจ้ะ สวยงามอีหลีอหลอนี่ เก็บความสดชื่นมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อนี่จ้ะ นี่ ต่างกันกับตอนที่แห้งแล้งจ้ะ เก็บความสดชื่นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเลยจ้ะ ข้อยก็สด